สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป YouTube นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งค่านะครับให้ YouTube เนี่ยเล่นวิดีโอที่ภาพชัดที่สุดนะครับของคลิปนั้นนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยเปิดเข้ามาที่แอป YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ มุมขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ จิ้มลงไป1ที จากนั้นให้กดไปที่การตั้งค่านะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านหน้าตรงนี้นะครับ หรือ Setting และก็ให้กดไปที่เมนูที่ 4 นะครับ หรือค่ากำหนดคุณภาพวิดีโอตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง จากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 ส่วนนะครับก็คือในส่วนแรกตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ให้เพื่อนๆเลือกเป็นคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ชึบแบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของคุณภาพวิดีโอบน Wi-Fi นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นคุณภาพรูปภาพสูงขึ้นตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมชึบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด back กลับไปได้เลย และใช้งาน YouTube ได้ตามปกติเลย เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเวลาเพื่อนๆเปิดคลิป YouTube ขึ้นมาดูนะครับ YouTube ก็จะเล่นวิดีโอที่คุณภาพความละเอียดสูงสุดของคลิปนั้นนะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ